อีก 2-3 มื้อนี่เปิดได้แล้วกัน พอดีกับสิ้นเดือน พอดีตัดยอดเด้อ ตัดยอดก็พอดีเดือนพุ้นน่ะ 1 กันยาพอดี
สบายดีจ้า มากินตำหมากม่วง พี่น้องเอ้ย โอ้ย ตำหมากม่วงอีก ฮะ ตำหมากม่วงอีกกะปูนาเนาะ ส่วงอีกแล้ว เมนูส่วงๆ พี่น้องเอ้ย มา มา
จังได้ จ้า สวัสดีครับพี่น้อง พบกันอีกแล้วกับลุงนภา ผู้น้องคำหลา กินนี่อย่างนี่
ตำหมากม่วง
มันคือมาหลีกินอยู่กูกลางนี่แท้
อย่าปาก
เป็นหยัง
เจ้านี่อีเปใช่ไหม
โอ้ โอ้ ยายอันหน้าแปลกนะบ่
ไปเลยหน้าแปลกแดกทุกอย่าง
ดูดีๆ นะลูก มึงซิมมึงเนี่ย ใส่มือเลย
ส่วง
ไม่หยังอัน
ผักอีเลิศจ้า เข้ากันคักเนี่ย กับตำมะม่วงนะ ผู้ใดเคยกินแบบนี้นะ
ขอซิมมันก่อน
เข้ากัน
ตำมะม่วงเฮิม
มะม่วงบ่ค่อยส้มดอก ช่วงนี้บ่มีมะม่วงส้มกินพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง ครับครับ
ตำใส่อีกะปู
อีกะปูนาบัดนี้
กะปูนา
ขึ้นรถเถอะล่ะ
ไปลักเอาของยายล่ามา ในตู้เย็น นัวบ่ นัว
หลังมันนี่
อ่อง
นิ่มป่ะจ๊ะ
อ่อง อ่อง หลังมาทางนั้นบ่
หีด ฝนตกแล้วก็หีดออกพี่น้องเอ้ย
หิน หิน หีดว่าซั่น หิน ไทยท่าแขกเพิ่นเอิ้นหีด
บ่ สมสะอาด
ไทยปางกระดิ่งว่าเอิ้นอีหยังก็ หิน ฟังดีๆ เด้อพี่น้อง อย่าออกอันนั้นเด้อ เปิด
<coughs> อีกะปูนา
มันนัวเนาะ นัวบ่เค็ม
แซ่บมาก
เมนูส่วง เอาแล้ว ลูกกูกินแล้ว อู้ มันมีไข่มันเนาะ
แบบนั้นน่ะมันแซ่บ
พู้นน่ะ
เอาตัวนี้
อู้ น้ำตัวตัว บุย
หลังมัน
นั่น เห็นบ่ บอกแล้วอย่าเว้าดัง
อย่าเสียงดังนะ
สวัสดีจ้า อีหล่าจ้า เฮ็ดหยังหั่น
หยับเข้ามา
โอ้ ตำหมากม่วง
ฟ้าว ฟ้าวกิน จนได้อีเป๋มา
ป๊าด
บ่ได้ขี้ถี่เสี่ยวได้พี่น้องเอ้ย
ตำหมากม่วง
สาวกินปูม ปูดองใหญ่นะ
น่าแซ่บอยู่บ่
นัวนัว บ่เค็ม
บ่
นัวอีหลีนั่นน่ะ ผู้ใดสนใจติดต่อนางมาได้เด้อ
ปูดอง
ตัวละบาท ปูดอง
นัวอีหลีเนาะ เอ้า เอ๊ะ บ่เค็มได้
ปุ้ยมาแม่
บ่เค็มยังมา
ลูกเผ็ด ไป
หมาก็กินตำมะม่วง
ภาพสดหมาเห่าแล้ว
มันมาแล้ว มันมาแล้ว จักโมงเนี่ย เด้อ
5 โมงครึ่งแล้ว
แม่นแท้ๆ แต่ฉันว่านะ แม่นละ แม่นละ แม่นแล้ว แม่นแล้ว
ไม่เปะมาอีกแล้ว
เอ้า มันก็สิมาด่าซะดาบาดเนี่ย ไปเลยจ้าพี่น้อง หนอนจ้า